โอ้ย พระจันทร์มีอยู่ที่หน่วยพุ่นก็เลย ตีสี่ศูนย์ไปนั่น
เห็นเลขน้ำพระจันทร์นะ
เออมันมีอยู่สองเจ็ด
อ่า
อืมแต่แต่ลังเทียนี่คันเลี้ยวบางหลายมันสิเป็น เก้าหกก็มี
อืมเลขที่ว่าขึ้นน้ำพระจันทร์นะ มีตัวไหนแน่มันขึ้นจังใดเขียนให้แน่
ก็เลี้ยวขึ้นไปมันก็ เป็นเลขสองศูนย์ อันนี้ซื้อสามเทียได้ถือทั้งสามเทียได้นี่
อ่า
ถือสามเทียได้นี่
ซื้อสามเที่ย
เดือนเดียว
เขาดูบ่
เออมันเขาดูเขาเลยเศร้าขายอีร้านขายของอยู่นอกๆ
พ่อให้ถึกดุ
อืมปะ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 พี่สมุทร
มาไปครับ
ไปมาที่ไหนดิมื้อนี้
มาอ่า
เรามาหา
ป่าช้าฤาษีเฝ้าป่าช้า
อ่า อะไรนะฤาษีป้อม
ฤาษีต๋อง
ฤาษีต๋องอ๋อฤาษีต๋อง
เฝ้าป่าช้า
ฤาษีต๋องเฝ้าป่าช้า
ครับ
โอ้ยสิท่านกับเขาบ่นี่ เขา
งวดที่แล้วเพิ่นให้ หกสองตรงตรง
เอิญเอิญเอิญเรียกเพิ่นเนี่ย เอิญเรียกเพิ่นเนี่ย
ฤาษี
ฤาษีต๋อง ฤาษีต๋อง อยู่ไส โอ้ยอยู่พุ่นอยู่พุ่น อยู่พุ่นอยู่พุ่นโอ้ยฤาษีตองฤาษีตอง โอ้ยคึกคักเนาะ โอ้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  โอ้ยใจเย็นเย็นใจห่มห่มใจห่มห่ม โอ้ฝันแล้วบ่นี่
ฝันแล้วฝันแล้ว
ฮะ
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
เออมักอยู่มักอยู่
โอ้อีหลีอีหลีอีหลีมักอยู่มักอยู่
อืม
ตองเป็นยังไง
เออ
เพิ่นบอกว่าฝันแล้ว
ฝันแล้วเออ
ฝันแล้ว
เออ
ฝันแล้วได้แล้ว
โอ้
ฝันแล้วได้แล้ว
โอ้ยเขียนไว้หัน
ฮะ
เขียนไว้แล้วฝากแม่นางธรณีไว้หัน
เอาเขียนไว้แล้ว
เออนั่น
โอ้เอาเอาเอาเราเราเราความฝันนะฝันแต่เฮิง
ฝันจังได้ลุงสีฤาษีตอง
ฝันยามใดฝันยามใด
เลขที่ลงต่ำเด้อบาท
ฮะ
เลขที่ลงต่ำมัน
เลขสิลงต่ำ
เออ
อ๋อฝันฝันว่าจังใดฝันว่าจังใด
แบบ แบบมาก่อนขี่รถบุกคู่บักสูง
อืม
เขาเป็นแลนขี่แลนทางใต้โจขึ้นบูป้าบูคู่น้องไปสิ
ครับ ครับ โอ้ยเศร้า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 
บัดเลขออกออกต่ำต่ำ
ฮะ
ว่า
เลขมันออกซ้ำๆ
ออกต่ำไว้
มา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 
อ่าอ่า อ่าพากันมา
อันมากันมา
นี่ก็ นี่ก็ลงไปในน้ำหนองเลิกเลิกมีกกไส้ไง
ครับ
มีเขามาเอาน้ำอยู่ดอก มีแต่แม่ยิ่งมามีผู้ชายผู้เดียว
อืม
พอวัยรุ่น มาก็เลย มันก็ลงไปในน้ำน้ำเออขันน้ำไหลแหลงเลยกูจะพาโตนน้ำได้ทัน พาโดดน้ำนั่นเลย บาดมันก็ง่า ให้ผัดย้อนลงมือไปจับประขาดแปดตกลงน้ำพุ้นบาด
อืม
เลยเขียนไว้หาศูนย์ แล้วว่าเลขสิบเอ็ดนั่นบอกมามาขายน้ำซื้อ
อืม
อ่า
มันว่าอุ้ยเลขออกมาขึ้นนี่มันออกเล่า
อ่า
อืม
เลขยังออกกลางคืน
บอกว่าเลขออกมาคืน
เออ มันมันมาส่งน้ำนะ
มาส่งน้ำ
เลขออกมาขึ้นเลย
แสดงว่าฝันสดๆร้อนๆเมื่อคืนในตัวนี้ลุงตอง
เออฝันอยู่นี่แหละกลางเว้น
โอ้โอ้ฝันกลางเว้นแสกๆนี่นะ
ฝัน
เออฝันกลางเว้นสุดหนึ่งกับ
ว้า
โอ้
ฝันอยู่นี่แหละ
นอนเปร่นี่
หูเมียขึ้นกันแล่นเขาไปบอกหลานไปซื้อ
อืมซื้อไว้แล้ว
อ๋อ
บ่ห้าก้อนนั่น
อืม
ฝันห้าก้อนนั่นบอกหลานไปซื้อแล้วมันแม่นเขาส่งหรอตีว่าเป้าไปนั่งพระท่านส่งหรอกบุญตะเว้นอยู่ยังสูงอยู่
อืม
บัดไปบัดว่าเขาส่งหรอกพ่อบ่ได้ดอกเข้ากันนะ
อืม
พอบ่ายมาหน่อยนึงก็ออกปรับ
อืม
เลยบ่ได้เกินนั้นว่าหลานที่ใดอะ
ครับ
อันนี้มักอยู่แปดศูนย์เด้อ
มักแปดศูนย์
เออมักแห้งอยู่
มักแห้งเลย
เออขึ้นมามาเหลียวเบิ่งแก้ว แก้วจะมาแต่ใส่ดอกไปตั้งเขาหม้อนั่นน่ะ
อืม
นะ
ปลาเข็งปลานอนคดจองงองนั่นในหัน
ครับ
คดอยู่ในแก้ว
เออ เออ
ปลาเค็ง
เลยเอาแปดศูนย์เลยเหลียวบางคนเขาหม้อตาปลา
เอาแปดศูนย์
อืม
นอนคดแต่ว่าเอาหัวขึ้น
อืม คือลุงต๋องแกฝัน
เลยเลยเลยตีแปดศูนย์
ฝันกลางวันแสกๆ
ฝันกลางวันแกแสกแกฝันว่า
หลายจะบ่ฝัน
จะอยู่ในแก้วแก้วกาแฟเพิ่น
นอนอยู่
อืม
เป็นปลาเค็งกับปลาทูนั่นแหละปลาเค็งเนาะปลาเค็ง
อืม
เออ
กับปลาทูนั่นแหละ
เออ
อยู่ในอยู่ในแก้ว
อยู่ในแก้วบ่มีน้ำเลย
ไม่มีน้ำ
อืม
เออคันมีน้ำก็ทีหนึ่ง แปดศูนย์กัน
อืม
อืม
กันสามโตน่ะ
อ่า
ที่ให้เรียบ
ที่ให้เรียบเลยมั่นใจคักเลย
เออมันมันใจยินเออมักมักคัก
งวดนี้ อืม อืม
มั่นใจ
อันเราหาศูนย์ด้วยค่ะ
อันหาศูนย์นี่ มันอัน อหย่างไรอันหาศูนย์ ก็มากันทิพย์ละหล่อนนั่นแหละคิดคิดอยู่เลยมันมาแต่จังใดจัง
อ่า
มันมาเข้าได้
ครับ
ตะกี้มันคิดได้อยู่
อืม
ตลอดปัด มัดตุโตละเรียกไว้ให้มัดตุโตอยู่หัน
เขียนไว้ให้แล้ว
เรียกไว้แล้ว
เขียนเขียนไว้มองไหน
นั่นนั่นนั่นฝาก
พาไปเบิ่งไง
พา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 ไปเบิ่งเนี่ยโอ้โอ้
ฝากแม่นางธรณีเอาไว้นี่
บอกแม่นางธรณีแล้ว
เออ
โอ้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  เพิ่น
สอง
ฤาษีตองเพิ่นเขียนไว้แล้ว ฝากไว้กับแม่นางธรณี
เขียนแล้วก็บอกแม่นางธรณีพร้อมบ่ฤาษี
โว้นี่
โอ้เขียนลงดิน อีหยังนี่คือศูนย์หลายคักแน่แท้
อันนี้แปดศูนย์อันนี้ห้าศูนย์
หื
อันนั้นสิบละลอนสิบเอ็ด ทีนี้อันนี้มาตีแยกออกจากนี่ให้นี่
ยังศูนย์
นี่
มีเลขหยังแน่น่ะ
เลขแปดห้าศูนย์
อันนี้อันนี้เล็กไหนพ่อใหญ่ตอง
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์
แปดอ๋อแปดห้าศูนย์
แปด ห้าศูนย์
อ๋อเขียนในเบิ้งเนี่ยอ่ะ
เลขห้า
แปดห้าศูนย์มาสั่นแปด
ศูนย์
อืม
แปดห้าศูนย์
แปดโอ
แปด้
แปดห้าศูนย์
แปด
แปดห้าศูนย์เอาตัวนี้เด้
ห้าศูนย์ เอาตัวนี้ตัวนี้น้ำตัวนี้น้ำ
ตัวนี้เด้ สีสอง
แปดห้าศูนย์
แปด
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 ศ
ศูนย์
ูนย์
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์แปด
แล้วก็อีหยังนี่
ห้า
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 หนึ่ง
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 สิบละหลอนสิบเอ็ด
สิบ
สิบหลอนหลอน
สิบ
สิบเอ็ด
เออในแค่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
หนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง
นี้ละ เอองวดนี้
งวดนี้ซ้ำนี่เอง
อืม
เออความฝันเออตีแบบนี้ละ
ก็มี แปดห้าศูนย์แล้วก็แปดศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็หนึ่งศูนย์แล้วก็สิบเอ็ด
เออเท่านั้นละ
โอ
อัน้นี้
แปดศูนย์นี่นะ
เออปลานี่มันอยู่ในแก้วแล้วนอนนี่
มักแห้ง
อืม
แก้วนี่เป็นศูนย์เด้นี่
มัก
ครับ
อืม
น้ำบ่มีดอกน้ำมีก็สิเป็นหนึ่งแปด
ครับ
ครับ
ศูนย์
ครับ
ปลามันก็แปด
อื
อืม
เออ
ม
แปดศูนย์ห้าหนึ่ง
เนาะ มักแห้งมักแห้งมักแห้งพญา
เออ มักแห้งอยู่
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
พญาตองบอกฝัน
ปลาอยู่ในแก้วย่างขึ้นจากสาบางใหญ่หนองใหญ่นั่นล่ะ
อ่า
ขึ้นมา
ครับ
ก็เลยเลี้ยวเบิ่งไปเห็นแก้วกับปลาแบบอ้าวปลายังมาอยู่ในแก้วอ่ะท่าน
อืม
อืม
ก็ได้ท่วงอยู่
อืม
ครับ
นี่พวกแม่ย่าไม่ยิ่งเขาก็มาหลายอยู่ดอก
อืม อืม
ที่มาเอาอันนั้นละน้ำพนาวา
อ่า
ว่าถามมาจังได้หลายแถว
เอาเพิ่น
ครับ
เพิ่นฝันดีแห้งอยู่
มาเอาอันนั้นละมันนะ มันมาเอาเลขน้ำ
มาเอาเหล็กนำ
เอ
อืม
อย่านโมอยู่
ครับ
มื้อนั้นเห็นว่าจังใดนะว่าเอาเลขเอาเลขหยังว่าเบิ่งเห็นเลขหยังนำพระจันทร์น่ะ
โอ้ย พระจันทร์มีอยู่ที่หน่วยพุ่นมีอะไร ตีสี่ศูนย์ไปนั่น
ที่สี่ศูนย์
เออ
เห็นเลขนำพระจันทร์น่ะ
เออมันมีอยู่สองเจ็ด
อ่า
อืมแต่แต่ลังเทียนี่คันเลี้ยวบางหลายมันดิเป็น เก้าหกก็มี
อืม
เป็นเจ็ดสองสองเจ็ดนี่ไม่เห็นชัด
อืม
อืมก็เก้าหกหกเก้านี่ก็เห็น พอเรียนล่าง
อืม อืม
ก็เลยบอใส่
อันนั้นอันนั้นบ่ได้เอาเอาบ่น่ะ
เออ เออบอก
บ่เอา
เออก็เลยเอา
เลขมันหลาย
เอา ก็เลี้ยวขึ้นไปก็สี่หน่วยมงคงนี่เนาะ
อืม
อ๋อเนียว
ที่กัน คือที่เป็นแปดแปดเอา
เออเนาะ
เนาะ
เอ้า
มันติดกันอยู่สี่หน่วย
ติดจังใด
มันก็ติดจังซี่เนาะ
ครับ
นี่
พระจันทร์ติดกันสี่หน่วย
เออนี่ซีนไว้นี่ คือมันที่แปดแปด
คือมันสิแปดแปด
เออ
อ๋อ
แต่ว่า
มันสิเป็นแปดแปด
สองเจ็ดมันจะอยู่นี้
ครับ
อืม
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 ตั้งแต่เป็นหกอืม
ครับ
เป็นหก
อืม
เอาเอาเขียนเขียนเลขที่เบิ่งเห็นในพระจันทร์เนี่ยเขียนให้เบิ่งเนี่ยเป็นเลขหยังอ่ะเขียนให้แหน่
เขียนที่ มักมักเลขมักเลข
เอาเขียนให้แหน่
บอกเอ๊ะแซมออกลูก
ที่ว่าที่ว่าจำได้เลขที่ว่าขึ้นน้ำพระจันทร์นะ มีตัวไหนแหน่มันขึ้นจังใดเขียนให้แหน่ เป็นรูป
สี่หน่วยเนาะ
เป็นรูปพระจันทร์กลมๆ
เออ สี่หน่วยนี่ติดกันนี่
มีสี่หน่วย
อืม
ติดกัน
ศูนย์
อืม
อืมแปดมันเป็นแปด
ศูนย์ศูนย์มันออกไปแล้ว
โอ้ศูนย์
แปด
อืม
สี่อัน
เป็นแปด
เพิ่นว่าสิ
คือมันสิเป็นแปดแล้วมันติดกันนี่ได้
ที่น่ะ ครับ
ว่าสิเป็นแปดแปดเนาะพ่อใหญ่ตอง
เออ มันเออเดี๋ยวไปมันเป็นอย่างนี้นี่
เดี๋ยวไปข้างในข้างในพระจันทร์เห็น
เออนี่จังซี่
สอง
สองเจ็ด
เลขยังล่ะ
สองเจ็ด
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 พี่น้อง
อืม
สองเจ็ดบ่ค่ะ
เออสองเจ็ด
เลขในพระจันทร์
เออ
อืมเลขในพระจันทร์
เลขในพระจันทร์
เลขในพระจันทร์สองเจ็ด
สองเจ็ด
จะได้คือว่าเลขในพระจันทร์ค่ะ
ซ้ำนี่บ่ตัว
เออมันเห็นเออซ้ำนี่
เลขความฝัน
ตัวซ้ำนี่เนาะ
เออ
ในพระจันทร์
เอ้า
ฝันบ่ค่ะฝันตอนใดค่ะ
เลขในพระจันทร์สอง
อันนี้บ่ได้ฝัน
อืม
โอ้
เมื่อวันเพ็ง
อันนี้
โอ้วัน
บง
อันนี้วันวัน
เพ็ญ
โอ้
เออ
อันนี้วันเพ็ญ
เมื่อวัน
ปี
เห็นอ๋อเลี้ยวเห็น
เมื่อวันพระจันทร์เต็มดวง
เออปีปีที่แล้วนั่น จะเลี้ยวขึ้นไปมันก็ เป็นเลขสองศูนย์ อันนี้ซื้อสามเทียได้ถึงทั้งสามเทียได้นี่
อ่า
อืม
ถึงสามเทียได้นี่
ซื้อสามเตี้ย
ของปีที่แล้ว
เดือนเดียว
เดือนเดียว
เออ
ซื้อสาม
ซื้อนั่นเลขมันออกสามเทียมันบอก
ครับ
นี่ซื้อสามเทียเจนว่า อีขายเลขบ่ขายให้เทียสามนี่
อ๋อ
อ๋อ
เขาบ่ขายให้
อ่า
ในความฝันว่าได้ ได้เลขแลนไปซื้อ
อืม
บ้านนี้เขาว่าเขาบ่ขายมันนั่นเจ้าตื่นเงินเฝ้าไปซื้อเขาบ่ขายอีหลี
โอ
น่ะ
ความเขาเว้านั่นล่ะก็เว้าความเดียวกัน
ส่วน้ตัวหนึ่งแปดแปด
อื
หมายความว่าเลขมันเข้าดูบ่
ม
เออมันเขาดูเขาเลยเศร้าขายอีร้านขายของอยู่นอก
พ่อให้ถืกดุ
อืม
อืม
ๆลูกสาวแล้วลูกเสี่ยว
ได้โตดีมา ถึก
คือเลยซื้อ
ทั้งสามเถื่อเลยเลขพระจันทร์
บ่อยสามเทื่อถึกสามเทื่อ
เออ กับอีมาขายเลขนั่นมันก็ขี่รถออกพุ่งขึ้นถนนล่ะมันตั้งใดมางวกนั่งตากแดดอยู่ที่ละยามหนาวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขี่รถขึ้นมาล่ะปู่เอาเลขบ่พะนะ เอาสนอกเจ้าเอาแต่ใดกูเอายี่สิบสนอก
อืม น่ะ
ค่ะ
จะเอาตัวละสิบบาท
ของปีที่แล้ว
อืม
แต่ว่าของปีนี้บัดเทื่อนี้
เออ เออ
ของปีนี้แนมขึ้นไปเห็นเลขตัวใดก่อนลุง
นั่นละเห็นนั่นบัก
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ดไม่เกี่ยว
สองเจ็ด
อืม
สองเจ็ดสองเจ็ด
เห็นอยู่ในใสก่อนค่ะสองเจ็ดนี่
สองดินโอ้สอง
ในอีโมงคือกัน
ในอีโมงคือพระจันทร์
เออ
อีโมงโอ้
เลขโอ้เลขพระจันทร์สองเจ็ด
เออ
เลขในพระจันทร์เห็นว่าสองเจ็ด
บาดหลังอีก
อืม
จะยิบแม่นางเท่านี้ใส่หัว
ค่ะ
อืม
ขอคน ก็ถือสละบาท
อืม
งวดหลังอีกก็ มันก็มาหาอีกก็ซื้อน้ำมันอีกก็ถือขึ้น
อืม
อืม
งวดหลังอีกก็ฝันว่าได้ไปซื้อเลขยี่สิบนี่ก็ไปซื้อก็เขาเขาก็บ่ขายสัตว์
กระทืกอีก อืมสามงวดติดบ่
อืม
อืม
คะเนี่ย
สามงวดติด
สามงวดติด
เออเป็นตังหยุดอันนี้
งวดนี้ฝาก เอฟ ซี ตัวใดเนี่ยค่ะ
หืม
เลขพระจันทร์
ครับ นี่แล้วเอา
เลขพระจันทร์
เออ
เลขพระจันทร์
พระจันทร์ก็มีอยู่สองเจ็ดนี่ละ
เก้า
อืม
คือสิตีเป็นแปดแปดไปสิ
อืม
นั่นมัน
เอาจังสี่ละเนาะนี่
อัน
นี่
อืม
นั้นบ่อันนั้นบ่
นี่นี่นี่ นี่นี่บ่
อันเขาเขียนให้ในกระดาษนั่นแม่น
เขาเขียนให้ในกระดาษนี่แม่นบ่
แม่นอยู่บ่ค่ะ
ตามนี่
จังสี่บ่
จังซั่นบ่
เออ
เออตัวนี้แหละเราว่า
โอ้ตัวนี้แหละก็สิ
อืม
โอ้ตัวนี้แหละ
ห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้ามุ่นนั่น
อืม
แปดห้าแปดศูนย์ไป
อืม
ดึงใส่กันเอา
แปดห้าแปด
อืม
เออโอ้อันแปดแปดติดตัวพุ่นเนาะ
ศูนย์ แปดแปด
อืมเรียกพระจันทร์
อืมสองเจ็ดนั่นพระจันทร์
อืม
ค่ะ เลขพระจันทร์สองเจ็ดบ่ค่ะ
อืม อืมเออสองเจ็ด
แปดศูนย์เนี่ยค่ะ
แปดศูนย์ก็อยู่ปลาอยู่ในแก้ว
เรียกเรียกความฝัน
ปลาอยู่ในแก้ว
ตายไม่เกี่ยวกับฝัน
อันนั้นฝัน
อืม
อืม
แปดห้าศูนย์
อืม
เออ
เหลือแปดห้านำ
เออแล้วดึงออก
อืม
ให้ แปดห้าศูนย์นั่น
อืม
ค่ะ
อ่า
เออแยกแยกออกจากโต๊ะนั่น
ค่ะ
อืม
อืม
อืม แยกออกจากอัน
อ่ะ
เนาะอย่าหา
แยก
อ่ะ
ซูม
แปดห้าศูนย์
นะครับก็โอเคนะครับกับการตามตัวเลขของ
แปดแปดแล้วก็สองเจ็ด
พ่อใหญ่ต๋องนะครับฤาษี
แปดศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์แปด
เฝ้าป่าช้านะครับวันนี้นะครับกับตัวเลขที่ท่านให้นะครับก็หลังจากที่
อันนี้หนึ่งกับว่า
อ่าท่านฝันนะครับฝันได้สามตัวนะครับก็คือ
มันก็นัก ขึ้นจอด
แปดห้าศูนย์ครับก็ตีจาก
อ้าวเลขยังก็ออกไปขึ้นเนาะว่าแต่
การฝันว่า ได้ปลานะครับที่อยู่ในแก้วนะครับในแก้วน้ำนะครับก็ตื่นมาบอกว่าฝันว่า
เอาบ่น้องเก๋
เรื่องเลขเล่า
ปลาอยู่
เอาละ
คน
ในแก้วน้ำนะครับก็ตื่นมานะครับเป็น
เออมันนี่
อ่า แกก็เลยตีที่
เรียกเกี่ยวกันเนี่ยก็ความฝันนั่นคือ
แปดห้าศูนย์นะครับแต่หลักๆที่แกชอบก็น่าจะเป็น
แล้วตีเอาไว้เอาไว้แล้วก็เลยบอก
แปดศูนย์ครับที่ว่าชอบมากสุดนะครับมากสุดแปดศูนย์นะครับแล้วก็ห้าหนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เลขในพระจันทร์ก็จะเป็นอ่าสองเจ็ดแล้วก็แปดแปดนะครับที่ท่านมองไปนะครับกันก่อนเนาะนะครับอ่ะวันนี้เราถือโอกาสได้มาติดตามตัวเลขกับพ่อใหญ่ต๋องฤาษีเผ่าป่าช้านะครับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามขอให้โชคดีนะครับกับ
มาส่งมา เรียก ขึ้นนี่มันสว่าง เลขยังก็ออก
การที่ท่านจะนำไปลุ้นรัฐบาลนับในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับวันนี้ผมประวัติวันวินขอกล่าวคำอำลาสวัสดีครับผม